สวัสดีค่ะพบกับช่อง The Fuji Channel นะคะ พบกับน้องฟูจิกันแล้วค่ะ วันนี้นะคะน้องฟูจิก็จะพาทุกคนไปอัปเดตบอนสีสวยงามกันค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ ราคาบอนสีก็ขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูว่าน้องฟูจิจะพาไปดูบอนสีชนิดใดบ้าง และราคาบอนสีจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตั้งแต่ที่ฮิตบอนสีกันมานี้นะคะ ต่างคนก็ต่างสะสมบอนสีกันมาเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนบอนสีเยอะแยะเลยนะคะ ราคาก็ดีดีทั้งนั้นเลยค่ะ ต้นนี้นะคะเรียกว่า Black Beauty ค่ะ คนที่ชอบใบสีดำต้นนี้ก็สวยดีนะคะ ราคาอยู่ที่หลักร้อยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ชื่อว่าสตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ ใบสีขาวมีจุดแดงๆบนใบ ตัดกับสีขาวสวยงามมากเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ต้นนี้ก็ยังหาได้อยู่นะคะ ราคาก็ยังไม่พุ่งสูงค่ะ นี่ค่ะทุกคน ต้นนี้ฮิตและดังมากค่ะตอนนี้ คือหงสุวรรณนะคะ ต้นนี้ราคาก็ทะลุถึงเพดานเลยค่ะ ประมาณใบละเกือบพันเลยค่ะทุกคน หากเป็นใบใหญ่ใบสวยนะคะ เพราะใบเขาสวยงามมากเลยค่ะ มีจุดแดงๆบนใบสีขาว สมกับราคาจริงๆค่ะ ดูสิคะทุกคน ส่วนต้นข้างๆนี้นะคะ ฮิตและดังมากเช่นกันค่ะ นั่นคือนางไหมนะคะ มีสีแดงๆแต้มที่ใบด้วยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ดูสิคะใบนี้ก็มีนะคะ สวยงามมากเช่นกันค่ะ ราคาก็ไม่แพ้หงสุวรรณเช่นกันนะคะ ใบละเกือบพันเลยค่ะทุกคนหากเป็นต้นที่ฟอร์มใหญ่มีสีแดงแต้มเยอะ ก็จะราคาสูงขึ้นหน่อยนะคะ และต้นนี้นะคะก็จะเป็นต้นเล็กค่ะ จะมีสีแดงแต้มเยอะหน่อยนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยบาทค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าบอนลายเสือพรานหรือเรียกว่าบอนลายทหารพรานนะคะ เพราะว่าใบของมันจะมีลายเหมือนเสื้อทหารพรานเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ราคาต้นนี้ฟอร์มใหญ่ขนาดนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ยังมีต้นเล็กด้วยนะคะ นี่ค่ะต้นเล็ก ส่วนต้นเล็กนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวยงามมากเช่นกันนะคะ ดูสิคะทุกคน ลายมันอาจจะยังไม่ชัดนะคะ เพราะยังเล็กอยู่ค่ะ ไปต้นต่อไปกันเลยค่ะ ต้นนี้นะคะคือ นกสีอุสานะคะ มีขอบใบเป็นสีเขียวเข้ม และมีสีชมพูตรงกลาง มีจุดๆด้วยนะคะ เป็นลาย และราคาก็จะมีตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักร้อยนะคะ แล้วแต่ฟอร์มเล็กฟอร์มใหญ่เลยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็คือพญาลิงดำหรือสบู่เลือดนะคะ มีใบเป็นสีเขียวเข้มเกือบดำค่ะ และราคานะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ค่ะกอนี้ แต่ว่าถ้าฟอร์มใหญ่กว่านี้ก็จะสูงขึ้นถึงหลักพันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะดูเหมือนว่าจะด่างด้วยค่ะ แค่ด่างก็ราคายิ่งสูงขึ้นไปอีกนะคะ นี่นะคะก็คือบอนฮกหลงค่ะ เป็นบอนโบราณนะคะ ตอนนี้ราคาก็พุ่งแรงมากเลยนะคะ หากฟอร์มสวยๆราคาก็พุ่งถึงหลักพันเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบสีแดงนะคะ ต้องต้นนี้เลยค่ะ มีสีแดงสดสวยงามมากเลยค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ากวนอูค่ะ ใบนะคะจะเป็นสีแดงและขอบใบจะเป็นสีเขียวเข้ม เป็นหยิกหยักหยิกหยักค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ และกอนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ และต้นนี้ก็จะเป็นถุงเงินถุงทองนะคะ จะมีทั้งถุงเงินถุงทองอยู่ในต้นเดียวกันเลยค่ะ ถุงของเขาจะอยู่ที่ปลายใบค่ะ ปลูกไว้เก็บเงินเก็บทองค่ะ และปลูกประดับบ้านก็สวยงามเหมือนกันค่ะ และตอนนี้ราคาก็แพงแล้วนะคะ ต้นนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปต้นต่อไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ต้นนี้เรียกว่าบอนเต่านะคะ จะเป็นบอนที่ต้นไม่ใหญ่มากค่ะ ใบสีเขียว มีลายสีดำแต้มข้างๆใบค่ะ ราคาต้นนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาทค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เรียกว่าจันฉายค่ะ ต้นนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะคะ มีสีแดงอยู่ตรงกลางค่ะ ราคาก็ยังหาซื้อกันได้อยู่นะคะ ราคาประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทค่ะ สำหรับกอนี้ ส่วนต้นต่อไปก็คือกวนอิมค่ะ ใบจะเป็นสีขาวอยู่ตรงกลางนะคะ และมีเส้นสีเขียวเข้มเป็นริ้วๆอยู่ขอบใบค่ะ ราคากอนี้ก็อยู่ที่หลักพันนะคะ แต่ใครอยากได้ราคาน้อยๆ กอเล็กก็มีนะคะ หลักร้อยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็คือสุรเสนค่ะ เป็นใบที่สวยเหมือนกันนะคะ จะออกสีส้มๆหน่อยค่ะ หากใบแก่ขึ้นก็จะมีจุดๆเป็นสีขาว และขอบใบก็จะเป็นริ้วๆด้วยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็คือช้างเผือกใบบัวค่ะ จะมีสีแดงอยู่ตรงกลาง และมีสีชมพูเข้มเป็นเส้นกระดูกนะคะ หากอยู่ที่แสงก็จะสวยงามมากเลยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นแก้วสารพัดนึกตัวเมียค่ะ หรือเรียกว่าแก้วหน้าม้านะคะ มีใบสีเขียวนะคะ และมีเส้นกระดูกสีขาวค่ะ ขอบใบจะเป็นหยิกหยักหยิกหยักนะคะ ใบก็จะใหญ่หน่อยนะคะ มีหลายต้นเลยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นแก้วสารพัดนึกตัวผู้ค่ะ ขอบใบก็จะเรียบนะคะ ใบสีเขียวเหมือนกันค่ะ กระถางแบบนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต้นนี้จะเรียกว่าสนาดูค่ะ ใบจะเป็นเหมือนกระดูกก้างปลานะคะ มีใบสีเขียวเข้ม และก้านจะยาวหน่อยนะคะ ราคากอนี้ก็จะอยู่ที่หลักพันค่ะ ส่วนต้นนี้ก็คือมอนสเตอร่าค่ะ ใบที่ออกมาก่อนนะคะ จะใบยังไม่ฉีกค่ะ แต่ใบที่ออกมาหลังนะคะ ใบเขาจะฉีกแล้วค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ราคากอนี้จะอยู่ที่หลักพันค่ะ หากเป็นต้นที่ด่างราคาอาจจะถึงหลักหลายหมื่น หรือถึงหลักแสนก็ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ ที่น้องฟูจิพาไปดูบอนสี บอนสีแต่ละชนิดก็สวย และราคาก็ไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะสำหรับใครที่อยากได้ตอนนี้ก็ยังหาซื้อกันได้อยู่นะคะ และวันนี้น้องฟูจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้น้องฟูจิด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟูจิทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย